สวัสดีจ้า วันนี้เข้ามาเที่ยวที่ โรงแรมที่พักที่หาดพัทยานาจอมเทียนจ้า มาทานอาหารเย็นกันจ้า ก่อนกลับกรุงเทพนะ ก็มาแวะที่ พัทยานาจอมเทียน โรงแรมนี้จ้ะ อยู่ติด หาดทะเล นาจอมเทียนพัทยานี่ละจ้ะ ไปไปกันเลยจ้า บริเวณที่พักเขาก็โรงแรมที่พักเขาสวยมากจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ จอดรถไว้แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยจ้ะ ก็มาถ่ายที่พักเนาะ ที่พักที่ว่าโรงแรมที่พักนี่แหละจ้ะ บรรยากาศก็ดีมากเลยจ้ะ ก็เดินเข้าไปก็ถ่ายไปเรื่อยจ้ะ จุดพัทยานาจอมเทียนตรงนี้ป้าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งจ้ะ เมื่อปีที่แล้วอะจ้ะ ที่พักสวยบรรยากาศดีมากจ้ะ นี่ก็ได้เดิน มาถึง ด้านหน้าหาด ทรายหาดทะเลจ้ะ ก็จะมาเจอสระน้ำตรงนี้ก่อนจ้ะ ก็ชมบรรยากาศสระน้ำแล้วก็ วิวจะอยู่ด้านนู้นนะจ๊ะ Welcome to พัทยา วันหยุดวันพักผ่อนก็มาเที่ยว พัทยาก็มีที่เที่ยวเยอะจ้ะ วันที่มาเที่ยวนี่ก็ จะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ แล้วก็ลูกสาวพามาเที่ยวก็ได้ถ่ายคลิปที่พัทยานี่ หลายที่อะจ้ะ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็น พัทยานาจอมเทียนจ้ะ ลูกสาวพามาทานข้าวแล้วก็ ชมวิวบรรยากาศของ ที่พักโรงแรมแล้วก็ ชมวิวบริเวณใน บริเวณโรงแรมนี่แหละจ้ะ แล้วก็ด้านหน้าก็ไม่ทราบว่าจะเรียกด้านหน้าด้านหลังเนาะ เพราะว่า จะมีชายหาดทะเลที่ว่า สวยจะเป็นมุมเงียบๆอะจ้ะ ตรงนี้ จะมีผู้คนน้อย แต่คนมาทานอาหารก็เยอะจ้ะ คนมาพักคนมาเนี่ยจ้ะ เนี่ยก็มีการ เล่นดนตรีแล้วก็ซ้ายมือก็จะมีคนนั่งทานอาหารกัน เยอะมากจ้ะ ก็เดินถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยจ้ะ ส่วนลูกสาวเขาก็นั่งสั่งอาหารอยู่จ้ะ ก็เดินมาถ่ายจุดนู้นจุดนี้เนาะ บรรยากาศสวยๆที่หาดพัทยานาจอมเทียน วันหยุดวันพักผ่อนก็มาเที่ยวกันเนาะ พัทยาเดี๋ยวนี้ก็ขับรถใกล้ดี ไม่ไกลเท่าไหร่ มีถนนที่ว่าเขาเปิดใหม่แล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศใน ในโรงแรมที่ว่าเขามีดนตรีเล่นแล้วก็ มีนั่งทานอาหารกัน มีจุดถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ ก็สวยมากเลยจ้ะ ตรงนี้เขาจะมาถึงอ่า หน้าหาดแล้วจ้ะ ซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดเรือยอชต์นะ เหมือนเดิมที่ว่า คลิปปีที่แล้วที่ว่าป้ามาถ่ายจ้ะ ตรงนี้อ่าจะมีคนแบบน้อยอ่ะ ไม่เหมือนทะเลตรง ตรงจุดอื่นๆนะนะ จุดพัทยานาจอมเทียนตรงนี้ก็ ก็เงียบดีจ้ะ บรรยากาศตรงนี้ก็จะสบายมากเพราะว่าจะเป็นตอน เกือบค่ำแล้วจ้ะ หลังจากที่ว่าไปแวะที่ เขาพระตำหนัก ป้าก็ มาทานข้าวตรงนี้จ้ะ ก็มาเก็บบรรยากาศตรงนี้ ก่อนจะกลับกรุงเทพอะนะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือยอชต์เนี่ยจ้ะ แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆจ้ะ ก็มองบรรยากาศ รอบๆด้านก็ นั่นแหละจ้ะ ก็สวยงามตามภาพนั่นแหละจ้ะ ใกล้เย็นใกล้ค่ำแล้วก็บรรยากาศก็เนี่ยจ้ะ ก็ มองเรือยอชต์กำลัง เคลื่อนขับออกไปตรงนู้นก็ได้บรรยากาศดีจ้ะ ตรงนี้จะเป็นบนสะพานจ้ะ เดินมาถ่าย ถ่ายบริเวณแถวเนี้ยจ้ะ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินไปทาง ชายหาดจ้ะ ก็มองดูผู้คนเขาเดินเที่ยวนะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ว่าแบบสงบเงียบแบบ เป็นส่วนตัวดีอ่ะ พูดถึงว่าใครมาเที่ยวก็ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยน่ามาเที่ยวมากเลยจ้ะ พัทยานาจอมเทียนจ้ะ วิวทะเลสวยมากเลยจ้า วิวท้องฟ้าวิวทะเลนะที่ว่า มองออกไปอะจ้ะ มองทะเลกันเพลินๆนะทุกคน ชมวิวชมบรรยากาศกันเพลินๆจ้ะ บรรยากาศจะสวยมากเลยจ้า บรรยากาศดีแล้วก็แบบมองแล้วก็ สวยเนาะ ป้ามาถ่ายจุดนี้ มากไปหน่อย <laughs> ขออภัยด้วยจ้ะ พอมาบรรยายถึงจะมองรู้ว่าอ๋อเรามาถ่ายจุดตรงนี้มากไปหน่อยไม่ไปถ่ายทะเลมั่ง มาแล้วจ้าทะเลจ้าทะเลทะเลตรงนี้ มุมนี้แล้วจ้ะ ก็จะเริ่ม จะเริ่มค่ำแล้วจ้ะ ก็จะสวย ไปอีกแบบนึงเนาะ ก็เป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะพัทยานาจอมเทียนอ่ะถ้าว่าใครมาเที่ยวพัทยาก็ เที่ยวไปทั่วเลยจ้ะมีที่เที่ยว เยอะมากเลยจ้ะ เริ่มมาค่ำแล้วจ้ะเขาก็เริ่มเปิดไฟ นั่นแหละจ้ะด้านหน้านั้นก็จะเป็น โรงแรมที่พักร้านอาหารแล้วก็มี ดนตรีเล่นนะนะดนตรีเล่นให้ฟังอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ จะมองเห็นไปไกลถึงตรงนู้นเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะเริ่มค่ำแล้วก็จะเห็นบรรยากาศสวยไปอีกแบบเนาะ ก็มีต้นตาลมีไฟมีแสงสีแล้วก็ ทะเลท้องฟ้า ยามจะค่ำแล้วอะจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ พูดถึงว่าแสงก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ไงแสงไม่เหมือนตอนแบบ สามสี่โมงเย็นนะนะ ตอนที่ว่ามีแดดดีๆก็ตรงนี้ก็จะสวยมากเลยจ้ะเพลิดเพลินไปกับชายทะเลแล้วก็บรรยากาศกันนะ แล้วก็เดินมาตามชายหาดเรื่อยๆก็เนี่ยจ้ะมาถ่ายบรรยากาศต้นไม้บ้างอะไรบ้างเนี่ยจ้ะก็สวยงามดีจ้ะมืดแล้วจ้า ค่ำแล้วจ้าบรรยากาศตรงที่ว่าทานอาหารกันนะจ้ะทานอาหารเย็นกัน ทานอาหารมื้อค่ำกันจ้ะ ก็เริ่มเปิดไฟแล้วจ้ะ ตรงต้นไม้นี่เขาจะเปิดไฟสีม่วงอะเนาะเนี่ยจ้ะ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอีกแบบแล้ว เพราะว่าเริ่มค่ำลงค่ำลงแล้วจ้ะบรรยากาศก็สวยงามจ้ามาเที่ยวแล้วทั้งทีก็คลิปจะยาวหน่อยนะจ๊ะทุกคน ชมบรรยากาศกันเพลินๆจ้า ตรงนี้จะถ่ายตรงมุมที่ว่าทานอาหารแล้วก็จะมองไปที่ต้นไม้ต้นนู้นนะนะ เขาก็เปิดไฟสีสีม่วงนะนะ ก็เป็นวิวกลางคืนที่ว่ามองออกไปแล้วก็สวยจ้ะ บรรยากาศยามค่ำคืนจ้า ที่ชายหาดนาจอมเทียนจ้ะ พัทยานาจอมเทียน ค่ำแล้ว ค่ำแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม บรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ ยามค่ำคืน ตั้งแต่ตอนเย็นถึงค่ำคืนเลยจ้ะ ที่วิว พัทยา พัทยาจ้ะทุกคน ขออภัยนะป้าก็บางทีบรรยายก็ ต้องใส่แว่นตาจ้ะทุกคน ก็ชมบรรยากาศสวยๆกันเนาะ นี่ก็มายืนใต้ต้นไม้ที่ก็เปิดไฟสีม่วงอะจ้ะ เปิดไฟว่าเออก็มาถ่ายตรงนี้แล้วก็ เอามือให้เพื่อนๆดูว่านู่นทะเลอยู่ด้านหลังจ้ะ แต่ว่าก็คงจะมืดหน่อยอะเนาะ อยู่กับแสงไฟสีม่วงจ้า แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ที่ว่าอยู่หน้าร้านนะจ้ะ หน้าร้านที่ป้าทานอาหารจ้ะ นู่นจ้ะด้านหลังที่เอามือแบไปตรงนู้นก็ เป็นทะเลที่ว่ามืดแล้วอะจ้ะ ก็มายืนบ๊ายบายตรงนี้จ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศก็ มืดแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับจ้ะทุกคน ก็เดินมาแล้วก็ เจอต้น ต้นไม้นี้ก็เห็นสวยดีจ้ะ ก็ถ่ายไว้จ้ะที่ร้านนี้นะจ้ะ ที่ร้านที่โรงแรมนี้จ้ะ ก็มายืนหมุนใต้ต้นไม้ที่เขาเปิดไฟสีม่วงอะจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เนี่ยจ้า จะเป็นร้านอาหาร ติดริมหาดทะเลเนาะ ตอนนี้ก็จะดึกพอสมควรแล้วจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย